งานแต่งสุดอลังการเนรมิตวิวาห์หรูราวเทพนิยาย ฝีมือคนไทยแรงบันดาลใจลึกซึ้ง งานแต่งสุดอลังการที่ประเทศเมียนมาฮือฮาเนรมิตวิวาห์หรูราวเทพนิยาย ที่แท้ฝีมือคนไทยใช้ดอกไม้กว่า สาม ประเทศ เปิดแรงบันดาลใจลึกซึ้ง วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกได้ว่าเป็นงานแต่งสุดงดงามยิ่งใหญ่อลังการแห่งปี สองพันยี่สิบสาม เลยก็ว่าได้ สำหรับงานวิวาห์ของ ทูน เท็ด วินสเว และแทน นูซาน ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศเมียนมา ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความงามสุดวิจิตรเนรมิตให้งานวิวาห์นี้ออกมาสวยราวกับเทพนิยาย นั่นก็คือคุณโจ้ ชัยวัฒน์ หรือที่คุ้นหูกันในชื่อ โจ้ เรนฟอเรสต์ ผู้ให้กำเนิด เรนฟอเรสต์ เดอะเวิร์ดดิ้ง บริษัทเวิร์ดดิ้งแพลนเนอร์ ระดับหัวแถวของประเทศไทยนั่นเอง คุณโจ้เผยเรื่องราวเบื้องหลังผ่านเฟซบุ๊กว่ากว่าจะมาเป็นวิวาห์ที่สวยงามราวเทพนิยาย ตนและทีมงานต้องเจอกับบททดสอบสุดหิน โดยงานวิวาห์ดังกล่าวจัดทั้งหมด สาม วัน สาม สถานที่ในประเทศเมียนมา มีเวลาเตรียมงานราวหนึ่งอาทิตย์ ท่ามกลางสถานการณ์เคอร์ฟิวที่หลังสองทุ่ม ก็แทบจะไปไหนมาไหนไม่ได้แล้ว ทั้งยังต้องสั่งดอกไม้ข้ามประเทศกว่า สาม ประเทศได้แก่ไทย จีน และเมียนมา ทั้งทางรถทางอากาศ แถมยังเจอพายุฝน ทั้งยังมีปัญหาเรื่องการสื่อสารกับทีมงานพื้นที่ด้วย เพราะใช้ภาษาที่แตกต่างกัน แต่อย่างไรก็ดี ด้วยไหวพริบและประสบการณ์ที่สะสมมา ก็ทำให้งานวิวาห์ในฝันเกิดขึ้นอย่างสวยงาม ซึ่งนับว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่คุณโจ้เคยทำมาในประเทศเมียนมาอีกด้วย สำหรับแรงบันดาลใจทั้ง สาม คอนเซปต์ สาม สถานที่มีดังนี้ พิธีจดทะเบียนสมรสมาในคอนเซปต์ รอยประทับแห่งความรักจัดขึ้นที่ วัดธรรมทูต ปุบบ่าย เตายะเจ กินดาราม งานนี้โดดเด่นด้วยพรมดอกไม้บนฉากหลังพิธีลงนามจดทะเบียนสมรส และทางเดินพรมดอกไม้ที่ทำจากดอกเบญจมาศในท้องถิ่นได้รับแรงบันดาลใจมาจาก รุนตยา อาเชะ ซึ่งเป็นชื่อของสิ่งทอที่ถักทอด้วยกระสวยลายคลื่นนับร้อยลูก ต่อมาเป็นการจัดสถานที่สำหรับพิธีแต่งงานตามประเพณีพม่าในคอนเซปต์คำพยานแห่งศรัทธา จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุม มัณฑะเลย์ สะท้อนจุดเริ่มต้นของความสุขมาสู่ตอนจบแบบสุขสันต์ การออกแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากการอ้างอิงความชื่นชอบดอกไม้ของคู่รัก ทุ่งดอกไม้ขนาดใหญ่และสวนออร์แกนิกชวนฝัน อุโมงค์ดอกไม้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดและฉากหลังต้อนรับชั้นดอกไม้อันน่าทึ่ง ถูกสร้างขึ้นเพื่อมอบช่วงเวลาประทับใจครั้งแรกให้กับแขก ท่ามกลางหุบเขาที่เต็มไปด้วยดอกไม้มากมาย โดยมีเวทีพิธีตั้งอยู่บนยอดเขา ตามมาด้วยงานเลี้ยงฉลองในคอนเซปต์รัศมีของดาวนิวตรอน จัดขึ้นที่เมอร์เคียว มันทะเลฮิลล์ รีสอร์ท แรงบันดาลใจต้นกำเนิดของงานเลี้ยงแต่งงานครั้งนี้มาจากภาพลวงตาอันน่าทึ่งของดาวนิวตรอนท้องฟ้ามืดมิดที่วาดด้วยรัศมีหลากสีสันสร้างทิวทัศน์อันมหัศจรรย์ ทำให้เกิดมีจินตนาการอันเหลือเชื่อและเปลี่ยนไปสู่การออกแบบดวงดาวและดอกไม้นับล้านสร้างดาวเคราะห์ในฝันที่การเล่าเรื่องด้วยจินตนาการไม่มีที่สิ้นสุด ท่ามกลางเสียงฮือฮาและคำชื่นชมจากโลกโซเชียล เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นลายเซ็นของคุณโจ้ ผู้จัดงานแต่งมือทองจริงๆ ทุกรายละเอียดไม่มีพลาด จัดเต็มความคิดสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจเหนือจินตนาการ ซึ่งเป็นซิกเนเจอร์ของโจ้ เรฟเฟอเรนซ์นั่นเอง โดยโจ้ เรฟเฟอเรนซ์ คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังงานหมั้นและงานแต่งสุดยิ่งใหญ่อลังการของเหล่าดารานักแสดงและเซเลบริตี้มากมาย อาทิ งานแต่งชมพู่ อารยา น็อต งานแต่งลิเดีย แมทธิว ศรีริต้า กรณรงค์เดช ก้อย รัชวิน ตูนบอดี้สแลม งานแต่งของทายาทมหาเศรษฐีจากเมียนมาที่ทุ่มงบไปกว่า ยี่สิบ ล้านบาท และเซเลบคนดังอีกมากมาย